มีภัย ให้มีแต่ชัยมงคล
แล้วแม่กับบอลเหมือนโดนน้ำ
คุมโชติโทสา ญาณสัมปันโน
นี่กูมองแล้วมอง
อิติปิโสภควา
มองเฮ็ดอยู่
ข้าพเจ้าถือกำเนิดในวันอังคาร
เออเป็นตัวอย่างเถอะป้าเอามีน้ำนั่นเหรอน้ำอย่างนี้แม่น้ำ
ฐานนิสัยของข้าพเจ้า คล้ายกระบือ
บ่พูดแหม
ข้าพเจ้าจะพยายามเอานิสัยที่ดีของกระบือออกมาใช้
นี่น้ำเขตกันนั่นเนาะ เออนี่ไปทางคุณกับเขมร
ปิดความเงียบส่วนเสียของกระบือเสีย
อู้เสียวเนาะสูงแห้งเนาะ
เอานี่แม่น้ำนี่มัน
เคราะห์ชั่วจงหาย
น้ำกันเขตกันมั้งเนาะ
เคราะห์ร้าย
บ่
จงกลายเป็นดี
เออแบงค์ถ่ายไปดีๆไป
เคราะห์ที่มีอยู่แล้ว
แม่มาให้เจ้ารู้
ฉายดู
ก็ขอให้ดียิ่งขึ้น
ไป เขาว่าทันได้ทางจังซี่เดี๋ยวก็เอาลวดหนาม
ยิ่งขึ้น
นะ
ยิ่งขึ้น
เออทันมาตรงนี้เออ
สาธุ
กวาง
อืมก็ยังว่าท่านเหตุไร
หันหน้าไปทางนู้นหันหน้ามาทางนี้
มาว่าท่านท่านเหตุ
โอ้
เคาะเคาะแน่กับเคาะแน่กันว่า
อืมถ่ายไปให้ทั่วลูกมัน
โอ้
เราไปฉายดู
นู่นนู่นนั่นนั่นคือเขมรเลยนะมันบ่มีบ้านคนเลยสุด
โอ้ก็มาสุดเขตตรงนี้เอง
เออ สุดที่ตรงนี้เอง
นี่
แต่เราอยู่สูงเนาะ
ดูเออ
นี่นุวาสงสัยนี่แหละน้ำกั้นนี่มั้ง
ดู
คาถาต่อไปนี้สิบเจ็ดรอบ
อืม
แต่บนนี้นะสูงแห้งเนาะ
ว่า
เอามองมองนี่คือเป็นเขียวเขียวหรือโฮมเหรอ
เออนี่เขายังมาบุญเอาไปตรงนี้ให้รถน้ำมันหันจบเฮ็ดเออ
เสียวเนาะ
เออก็เออก็ยังบ่มีจังซี่